ไอ้ที่มันเป็น
วันนี้นะคะเราจะมาดู
ตรงนี้
แม่สีนะคะเราจะมาเรียนเรื่องแม่สีกันนะคะ แม่สีจะประกอบไปด้วยสีสามสีนะคะ แม่สีจะมีสามสีคือสีอะไรบ้างคะ
สีแดง
สีแดงอ่ะโชว์สีแดงหน่อยค่ะ สีแดงนะคะ สีแดงต่อไปสีอะไรคะ
น้ำเงิน
สีน้ำเงินนะคะ อีกสีหนึ่งคือสี
เหลือง
เหลืองใช่ค่ะ แม่สีจะประกอบไปด้วยสามสีคือสีแดง สีน้ำเงิน แล้วก็สี
เหลือง
เหลืองนะคะ ทีนี้เราจะมาดูกันการผสมสีกันว่าสามสีนี้จะเป็นสีอะไรบ้างนะคะ ผสมกันแล้วจะได้สีอะไร เรามาดูกันค่ะ